สวัสดีครับ Weircation ทริปนี้นะครับจะพาคุณภรรยาและก็ลูกไปติดหรูกัน แต่ว่าแล้วก็ลืมเด็กๆทั้ง 5 ไม่ได้นะครับเลยจะพาไปเที่ยวทะเลที่หาดในอำเภอเนาะ
ใช่ค่ะหาดลับเรา
ใช่ไหม หาดลับของพวกเรานะครับ แต่รู้สึกว่ากรงนี้จะเล็กไปนิดนึง <laughs> ดูได้นะไม่ค่อยจอยเลย
ดูไม่อารมณ์บ่จอยมาก
ส่วนนี่พี่ดำพี่เมธพี่เวดู หน้าเขาแบบจะได้ไปเที่ยวเขาดูมีความสุขนะ
เนอะ
พี่เมธนี่ครั้งแรกเลยทะเลครั้ง่แรก
ใช่ไหมคะ ใช ใช่
พี่ดำกับพี่กู๊ดเคยไปหาดนี้มาแล้ว
ใช
เขาก็จะเป็นผู้นำพาน้องๆพี่ๆไปเที่ยวไปครับเดินทางกันเลยจ้ะที่รัก
่ นี่นะคะเราก็ประสบปัญหาก็คือว่า box เล็กไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปซื้อ box อีกอันหนึ่งนะคะแล้วก็มาอยู่ข้างในนี้
เย
เด็กๆเราก็จะได้
้
happy เพราะว่าตอนนี้พี่กู๊ดแบบน่าเซ็งมาก มากมาก <laughs> Yes ready คราวนี้ก็ ready
Are you ready, mom? แล้วคนนี้ล่ะ โอเค let's go.
Yay
เอาละ ก็ ไปซื้อ box ให้พี่กุดกูดหวานๆนะครับ อ้าวร้านปิด เปิด 10 โมง ไม่เป็นไร รอได้ <laughs> อีก 20 นาทีโอเคครับ เหงาเลย เย้ เปิดแล้ว ซื้อ box ครับ box ของสุนัขคุณครับ
ถ้าจะเอาบล็อกสองอันต้องการอะไรคะ
box ไม่ใช่หมา ที่รักอ่ะ อันนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคอันนี้ครับพี่
อันนี้ใหญ่สุดแล้วใช่ไหมใช่
โอเคเอานี้แหละ
อันนี้ใส่น้องเลยคะน้องเมตตาเหรอคะ
บีเกิล
<laughs> เมตตาตอนนี้ตัวใหญ่อะค่ะ
เมตตาใส่ไม่ได้แล้วเมตตาบล็อกขนาดนี้
ใช่ เฮ้ยอันนี้โดนแข็งด้วยน่าจะกัดเข้ายากเอาดีกว่า คุณอันนี้ดีนะดูสิแข็งมากเลยอะ กัดไม่เข้า
แล้วมีเสียงด้วยใช่ไหม
ใช่
เท่าไหร่วะ
59 บาท
เอาไปขว้างเล่น
อะไรอ่ะ
น้อง
อุ้ย
บัว
อ้วน
ใจเย็นลูก
อ้วน
บัวชอบรับลูกค้าค่ะ
บัวชอบ
เขามา QC ก่อน ตรวจสินค้าเอาอะไรอีกไหมคะ น่ารักอ่ะ
อายุเท่าไหร่
ประมาณ2
ตาสวยมากเลย
ใช่ โอ้มันตุยละตุย
อ้าวตุยแล้ว ตุยเลยลูก
น้องชอบให้ลูกข้างล่าง
คิดถึงไมโลเลย
เย
ขอบคุณครับเย้
้ไปค่ะ
ผมถือได้พี่เอาอันนี้ออก ใส่กระเป๋าผมนั่นแหละไม่เป็นไรออก ขอบคุณครั้
เย
บ
ขอบคุณค่ะ
เย้
เย้คุณพ่อได้แล้วนะคะ ว้าวหมุนอีกรอบนึงค่ะขอหมุนอีกรอบนึงหมุนหน่อยค่ะหมุนหมุนหมุน
ไป เดี๋ยวหมุนสะดุดนี้ได้จอดตรงนี้เลยนะ
เฮ้ย อะไรอะเรา
พุทธครับ ได้บล็อกใหม่แล้วครับ อีเว Let's go นะ3บล็อกเลยจ้า
เฮ้ยแอบหลับแล้วเราอ่ะ
ไม่ไหวก็นอนให้กู
ไป เต้น มาแล้วเก่งมาก
ไม่ต้องกลัวหรอกโอเคโอเคโอเค
สำรวจกันใหญ่เลย
เด็ก happy เลยครับ เดี๋ยวมารับ ไปเที่ยวทะเลต่อ แล้วก็มาส่งนอนที่นี่ เอ้ยเมธ <laughs> ไป see you ตอนนี้เราอยู่ที่อยู่ดีฟาร์มนะครับเป็นฟาร์มแคคตัสอยู่ที่ พัทยาแต่ว่าช่วงนี้ก็ปิดขายอาหารนะครับแต่ว่ายังเปิดขายต้นแคคตัสอยู่ นะครับผมบรรยากาศดีนะฮะ ผมเชื่อว่าทุกคนคงเคยมาแหละแต่ว่าช่วงนี้คือแบบว่า เป็นของเราเพราะว่ามีแค่ผมแล้วก็คุณแม่ที่เป็นเจ้าของแล้วก็ มามี <laughs> บรรยากาศชิลมากครับ ไข่ต้ม ไข่ต้ม เออ
ก็ชอบเดินอ่ะ
ครับเดินเก่ง
อันนี้ไข่ลวกจะไม่ค่อยเดิน
ไข่ลวกไม่เดินกินอย่างเดียว ไข่ลวกกินอย่างเดียวลูก <laughs> นี่คุยกับเต่าเป็นด้วยเหรอ
เอา
เขาชื่อไข่ต้มกับไข่ลวก
ไข่ต้มกับไข่ข้าวไหน
คนที่เดินน่ะชื่อไข่ต้ม คนที่กินน่ะชื่อไข่ลวก
อ๋อ
ส่วนคนนั้นน่ะกะทิ
อืม
กะทิ
อันนี้ไข่เต่า
ไหน
ไข่เต่า
หน้ากลมเหมือนไข่เต่าอะนะ
นี่ดูดิ น่ารักอ่ะอันนี้น่ารักอ่ะ
สวยดอกสวยเนาะ โว้ มามี
โอ้ชอบ
ชอบไหมอ่ะ
ว้าว สีอันนี้แปลกเลยนะคะอยากดูอันนี้คืออันนี้แปลก เนาะ
โอ้ใช่
เหมือนเป็นแคคตัสเผือก
ซื้ออุดหนุน
อืม
คุณแม่ต้นหนึ่งนะ
อืม อยากได้ต้นโลน่ะที่เป็นสีแดงแล้วมีดอกไม้
โอเค โอเค ไป ขอบคุณคุณป้าครับได้แล้วเย้
ได้แล้ว น่ารักมากค่ะอันนี้แบบว่ามีสามสีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีสามสีแล้วก็คุณป้าบอกว่าเอาพู่กันไปผสมที่บ้านต่อ
โอเคขอบคุณครับ บ๊ายบายครับขอบคุณครับ
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ย มันมีก้าวเท้าไหนออกจากบ้านเนี่ย ฮะ มันมีก้าวเท้าไหนออกจากบ้าน
ก้าวเท้าหน้าค่ะ
โอ้ยไปที่รักหิวจะตายอยู่แล้ว ภรรยาพามาอยู่แบบ หรูหราครับ นี่ ภรรยา แล้วก็ เราพักกันที่โรงแรมนี้ครับคุณภรรยา จัดให้แบบว่าชีวิตติดหรูนิดนึงนะฮะรอบนี้เราอยู่กันที่โรงแรมตึกสูงนะวิวแบบว่าซีวิวเลย นะฮะ อันนี้ติดมาด้วยแล้วก็เดี๋ยวต่อจากนี้นะครับรอคุณภรรยาเปลี่ยนชุดว่ายน้ำเราก็จะพาเด็กๆทั้ง5ตัวนะฮะ ไปวิ่งเล่น ริมหาดลับนะครับผมที่พัทยานะครับตามไปเลยจ้า รับเด็กๆ3คนครับ เพราะว่าพามา5คนไม่ไหว รับมา3คน หวานกู๊ดแล้วก็พี่เมตตาผู้เฒ่าให้อยู่ที่บ้านวิ่งเล่นสนามหญ้า นู่นอยู่ด้วยกัน ไปหาดบ้านอำเภอกันครับ
คุณได้อะไรมาลูก ป้าทำอะไรอยู่คะ
ทำที่นั่งให้หม่ามี้ไง
ขอบคุณค่ะ น่ารักจัง เมตตาเอาอะไรมาให้ครับไหนดูสิ เอาอะไรมาให้ป๊าป๊าครับ
เละชิบหายเลยว่ะนี่เลย เฮ้ย โอ้ย เละ เละเทะ เกิด นี่ละนี่ละ ชอบทะเลมากครับวันนี้เนต โอ้โหพี่ สนุกเขาแหละเด็กๆ โอ้โหดูดิดูดิ โอ้โห ขุดดินตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ บ้านฉันจะเละไหมเนี่ยนอนจริงๆด้วย หรือก็เจออะไร อ๋อก็เจออะไร ก็เจออะไรอยู่ใต้ดิน โอ้ my god กระดูกมนุษย์หรือเปล่า
ทำอะไรอะคะ
เช็ดตัวครับ เช็ดตัวเช็ดคนแล้วก็เช็ดหมา ไป
จุ๊บ
ไป
ตอนนี้นะคะเราก็พาเด็กๆเข้ามาที่รถแล้วเย้ เดี๋ยวเราจะพาไปส่งที่โรงแรมอาบน้ำกันนะคะไปอาบน้ำกันแล้วนะลูกนะ แล้วก็คืนนี้เด็กๆนอนโรงแรมนะคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็นอนโรงแรมอีกที่นึงนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปรับเด็กๆแล้วก็มีแผนการค่ะเราจะใส่หน้ากากจะเป็นหน้ากากอะไรนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาบอกนะคะ
อยากกินเกาหลีคุณภรรยาก็พามากินเกาหลี ทำอะไร
เย้
ได้กินเกาหลีแล้วนะ
เย้ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาหลีนะคะ
แบตหมดละ
มา
สำหรับค่ำคืนนี้
อ้าวจริงเหรอ
ลาไปกับ อาหารเกาหลีนะครับ วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้แบบนี้นะคะ จะมากินฮอตพอตค่ะ ใช่ แต่ไม่รู้ว่าจะมีที่นั่งให้ไหม แต่ว่าขอให้มีเพราะว่าอยากกินมาก
วันนี้นอนตื่นกี่โมง
วันนี้นอนตื่น6 โมงเช้าค่ะ
แล้วไงต่อ
แล้วก็กินข้าวค่ะ แล้วก็หลับ
หลับต่ออีกตื่นเที่ยง
ค่ะ ตื่น 11 โมง
<laughs> เออสวรรค์
มีคนหิว มีคนหิวหนึ่งคน
เออ
มีคนหิวหนึ่งคนค่ะ
เออ เออ ไม่รู้แม่หรือลูกหิว
แล้วเวลาหิวนะคะทุกคน
อืม
โอ้ยถีบเป็นกองเลยค่ะ
อืม กองทัพต้องเดินด้วยเท้า
ใช่ค่ะ
ไปลุยครับหม่ามี
ครั้งแรกของคุณพ่อ
อันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นซุปสี่ซุปนะคะบอกว่าเป็นครั้งแรกของคุณพ่อหม่ามีก็เลยอยากให้คุณพ่อได้ชิมทุกซุป เป็นเจ้าภาพที่ดี
Enjoy enjoy เป็นไงครับที่รัก
อร่อยมากค่ะ <laughs>
ดูสิเขาให้อะไรมาเนี่ย โอ้ ทีเวฟทีเวฟ
อิ่มกันแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินทางไปหาใครนะ ไปหาห้าหนุ่มครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์ห้าหนุ่มเนาะที่รักเนาะ
อืม แกล้ง
แกล้งใช่ เดี๋ยวเราจะแกล้งเด็กๆเรากันนะคะ แกล้งยังไงคะคุณพ่อ
ก็อยู่ซื้อหน้ากากมา
คือใช่ เดี๋ยวโชว์หน้ากากให้ดูดีกว่า และนี่ก็คือสิ่งที่เราจะแกล้งเด็กๆกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้ แล้วก็อันนี้
รอดู reaction เพราะมันเห่ากระโดดกัดหน้ากากแน่เลย
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หน้ากากเราไป
ไป ไปเลย ตลก รู้ก็กลัว ไม่ได้ผลนะ
พี่ดำรงอ่ะพี่ดำรงกลัว
ได้ครับได้ครับ
พี่ดำรงอะกลัว
ไปรอข้างนอกได้
ขอบคุณครับ
พี่ดำรงอะกลัว
โอ้ โอ้ไปหาแม่แล้ว เขาจำมันมีได้ โถ่เอ้ย สรุปคือ
แฟลไหมคะ
เฟลเหรอ
พี่ดำมีพี่ดำกลัวคนเดียว
พี่ดำ เหรอโถ่เอ้
ใช่มีพี่ดำรงกลัวคนเดียว
ย น่ารักมากมาพวกเราทุกคน
ไอ้
กลับบ้าน โอเค กลับบ้านนะ
กลับบ้าน
โอเค บ๊ายบาย